สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำเมนูนี้กันนะคะ ปลากะพงผัดผงกะหรี่แห้ง ทานคู่กับโรตีนะ ก่อนอื่นก็นำขิงกระเทียมหอมแดงมาตำรวมกันนะคะ แล้วก็นำไปหมักไว้กับปลากะพงสักครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วพักไว้ก่อนแล้วไปเตรียมทอดโรตีกันค่ะ เวลาทอดโรตีก็ใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ ทอดให้เข้าเหลืองประมาณนี้ ก็นำขึ้นได้เลยนะคะ แล้วเตรียมไปผัดผงกะหรี่กันค่ะ ก่อนอื่นไปเก็บใบหอมแขกหรือว่า curry leaf กันก่อนนะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เริ่มด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ อบเชยแล้วก็ใบหอมแขก ผัดให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยปลากะพงที่หมักไว้ค่ะ ถ้าจะให้ง่ายขึ้นลวกมันฝรั่งให้สุกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งสุกยากอยู่เหมือนกัน เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ ตามด้วยผงกะหรี่ แล้วก็นมจืดนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปทาบนโรตีกันนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ไว้ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ